สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของคุยหลังข่าววันนี้อยู่กับผมพาชิตซิเต็งครับและเราพบกันเป็นประจำทางช่อง 11 NBT Central นะครับอีกหนึ่งช่องทางของเราที่ Facebook ของเราครับเข้าไปที่ Live NBT ภาคกลางครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องราวของปัญหาที่พบเจอกันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันครับคือปัญหาการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐานรวมไปถึงการขาดแคลนแพทย์ที่มีความยินดีที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในชนบทนี่นะครับกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับทางด้านของ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับก็ตระหนักถึงปัญหานี้มาตั้งแต่ปี 2519 ครับจึงได้ร่วมกันวางแผนผลิตแพทย์เพื่อรับใช้สังคมชนบทโดยมีแนวคิดครับที่ว่าจะต้องจัดหลักสูตรที่เน้นหนักทางชนบทและเรียนในชนบทโดยจะคัดเลือกนักเรียนจากในท้องถิ่นในชนบทนั้นมาเข้าเรียนที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยในชั้นพรีคลินิกก็จะเรียนตามหลักสูตรปกติที่ทางคณะแพทยศาสตร์เขาจัดเรียนส่วนชั้นคลินิกนี่นะครับ ก็จะจัดทำการเรียนการสอนในโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดโดยโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีก็ถือว่าเป็นศูนย์แพทยศาสตร์คลินิกแห่งแรกครับก่อตั้งตั้งแต่ปี 2525 ปัจจุบันนี้ 40 ปีแล้วครับที่ดำเนินการมา วันนี้ผมจะพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเริ่มต้นแบบนี้นะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2525 เลยใช่ไหมฮะมีที่มาที่ไปความเป็นมาอย่างไรครับ
ใช่ครับ ก็ขณะนั้นก็มีแนวคิดอยู่2ประการนะครับเนื่องจากว่าแพทย์ในขณะนั้นในปี
ครับ
2521 เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีจำนวนแพทย์ต่อประชากรค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็แพทย์ส่วนใหญ่ที่จบแล้ว
ฮะ
ก็จะเข้าสู่กรุงเทพเมืองหลวงนะฮะรวมทั้งปริมณฑล
ครับ
รวมทั้งหัวเมืองใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีแพทย์ที่จะมาอยู่
อืม
ดูแลประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดนี่ค่อนข้างน้อยนะฮะ
ครับ
จึงมีแนวความคิดว่าทำอย่างไรนะฮะเราถึงจะมีแพทย์ที่จะรักษาอยู่ในชนบท
อืม
อยู่ในต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับจึงเป็นที่มาของโครงการนี้ซึ่งมีแนวคิดอยู่2เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือจะต้อง เป็นการเรียนการสอนในโรงพยาบาลต่างจังหวัดของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีทรัพยากรที่พร้อมเพียงอยู่แล้ว
ครับ อืม
ประเด็นที่2ก็คือหลักสูตรนะฮะที่จะใช้ในการเรียนการสอนในชั้นคลินิกเนี่ยคงจะเป็นหลักสูตรที่เน้นไปในเรื่องของชุมชน
ครับ
เน้นไปในเรื่องของการรักษาต่างจังหวัดเน้นไปในเรื่องของการรักษาในชนบท
อืม
เป็นหลักสูตรที่เพิ่มเติมจากหลักสูตรปกติขึ้นไปครับ
ทีนี้ถ้าเราเล่าย้อนไปเนี่ยนะครับโครงการนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 19 เสร็จแล้วไล่เรียงมาปี 21 เนี่ยครับ 2521 ได้มีการจัดตั้งโครงการที่เขาเรียกย่อๆกันว่าอะไรนะครับMESLab
MESLab ครับ
ใช่ไหมฮะคืออะไรครับ
ใช่ครับ
MESLab เนี่ยครับ
ก็เป็น MESLab ก็คือโครงการที่ผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท
ฮะ
นั่นหมายถึงว่าเรามีความประสงค์มีความตั้งใจว่าแพทย์ที่จบไปจากการศึกษาแบบนี้เนี่ยฮะก็จะคงอยู่ในต่างจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
นะครับโดยให้เรียนรู้ในเรื่องของโรคต่างๆที่ต่างจังหวัดเป็นโดยให้มาขึ้นเรียกว่าชั้นคลินิก
ฮะ
มาดูแลคนไข้ที่เป็นโรคที่เขาต้องรักษาจริงๆฮะ
ครับ
ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าถ้าเราเรียนในโรงเรียนแพทย์นะครับก็อาจจะไปเจอเรียกว่าโรคที่ซับซ้อนโรคที่รุนแรงโรคที่หายาก
ครับ อืม
นะฮะก็ไม่ใช่เป็นโรคที่เราจะต้องพบเจอในทุกๆวันนะฮะ
อืม
แต่การที่เราขึ้นมาเพื่อเป็นแพทย์ในชั้นคลินิกมาดูแลรักษาในต่างจังหวัดเราจะได้เจอ
ครับ
นะฮะได้เจอโรคต่างๆที่เราจะได้จบไปเราจะได้เจอจริงๆ
อืมอืม
นะครับ
อืมทีนี้ภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือ บรรดาอดีตนักศึกษาแพทย์ที่เคยเข้าร่วมโครงการ MESLab ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่หลายๆรุ่นนะครับนี่อย่างนี้รุ่น4นะครับปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดนี่นะฮะ นี่มีหลายรุ่น
ครับก็ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีเรียกว่าแพทย์ที่จบจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าของเราเนี่ยฮะทั้งหมด
ครับ อืม
853 คน
ครับ
ทั้งหมด 39 รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีเรียกว่าเกษียณไปบางส่วนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของโครงการนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ส่งเสริมให้มีแพทย์ที่จะดูแลประชาชนในต่างจังหวัดในชนบทมากขึ้นครับ
ฮะ เอ๊ะหลังจากนั้นเกิดโครงการ CPIRD ใช่ไหมฮะอันนี้แตกต่างจาก
ครับ
MESLab ยังไงครับ
จริงๆก็ MESLab เป็นโครงการแรกนะฮะที่จุฬาลงกรณ์ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขโดยโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกนะฮะที่ร่วมในโครงการนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
หลังจากนั้นก็พบว่าประสบผลสำเร็จด้วยดีนะครับกระทรวงสาธารณสุขจึงคิดว่าน่าจะมีโครงการต่อเนื่องขึ้นไป
ครับ ครับ
นะครับโดยจะมีงบประมาณสนับสนุนนะครับเพิ่มเติมมากขึ้นก็กลายมาเป็นโครงการ
ครับ
CPIRD ซึ่งจริงๆก็เอารูปแบบมาจาก MESLab นี่แหละครับเพียงแต่ปรับบางรายการให้มีความเหมาะสมกับในยุคปัจจุบันมากขึ้นครับผม
อืมอืม ครับครับความโดดเด่นของศูนย์การแพทย์ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกของเราที่นี่นะครับแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับคุณหมอ
ก็ในส่วนของศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกของโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับอย่างที่ทราบว่าเราเป็นแห่งแรกของกระทรวงสาธารณสุขครบ
ครับ
40 ปีแล้วแน่นอนครับว่าเราก็มีเรียกว่ามีอาจารย์แพทย์นะครับที่มีความรู้มีประสบการณ์มากมายนะฮะคือการเป็นครูนี่ผมว่ามันต้องสั่งสมนะครับ
อืม
ก็กว่าจะได้มาเป็นครูที่ดีนี่นะครับก็คงจะต้องมีประสบการณ์มีความรู้ต่างๆมากมายนะครับโรงพยาบาลพระปกเกล้าเรานี่ก็ได้มีการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์ให้กับอาจารย์แพทย์ทุกท่าน
ครับ ครับ
ให้มีความเป็นครูนะครับให้สั่งสอนลูกศิษย์ของเราให้เป็นแพทย์ที่ดีแล้วก็กลับมารับใช้ประชาชนในต่างจังหวัดในชนบทให้มากขึ้นซึ่งก็มีความสำเร็จด้วยดีครับ
ครับ ครับ ครับครับตลอด 40 ปีที่ผ่านมาศูนย์แพทยศาสตร์ของเราเนี่ยเราบ่มเพาะอะไรให้กับนักศึกษาของเราที่มาศึกษาเรียนรู้ครับ
ครับในส่วนของวิชาการนี้ผมเชื่อว่าเราได้ครบถ้วนนะครับในชั้นพรีคลินิกนะครับ
ฮะ
ในส่วนของการเรียนรู้ในชั้นคลินิกเนี่ยนอกจากเราจะได้ รับในการเรียนหลักสูตรทุกอย่างเหมือนจุฬาแล้วเราจะได้เพิ่มเติมในส่วนของชุมชนครับ
ครับ
ในส่วนชุมชนในส่วนของสังคม ถ้าท่านมาเรียนที่พระปกเกล้าเนี่ยท่านจะได้รับรู้ในส่วนของชุมชน จันทบุรีของเรานะครับว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร
ครับ
มีโรคอะไรที่เราพบได้บ่อย แล้วเราจะดูแลรักษาในเรื่องของโรคต่างๆ ที่พบในต่างจังหวัดได้อย่างไร ตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆครับ
ครับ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 โรคที่พบเฉพาะถิ่นหรือว่าพบเฉพาะในต่างจังหวัดที่น่าสนใจตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ในส่วนของจันทบุรีเองอย่างที่บอกนะครับว่าโรคที่เกี่ยวกับการใช้สารเคมีในส่วนของสวนผลไม้
ฮะ ครับ
ในเรื่องของมาลาเรียที่ยังพบในส่วนของชายแดนนะฮะหรือว่าในป่าเขาในส่วนของสวนต่างๆ
ฮะ
เรื่องของไข้เลือดออกนะฮะหรือว่าไข้ปวดข้อยุงลาย
ครับ
พวกนี้ผมคิดว่าในส่วนของจังหวัดที่
อืม
มีสวนผลไม้หรือว่ามีสวนยางเนี่ยก็สามารถที่จะพบโรคต่างๆ ที่เกิดจากพวกนี้ได้มากขึ้นครับผม
ครับครับ ครับในพื้นที่อื่นก็เช่นกันใช่ไหมฮะในประเทศไทยเนี่ยแต่ละพื้นที่ก็มักจะมีจุดเด่นบางอย่างรวมไปถึงมันก็ทำให้เกิดโรคที่เป็นลักษณะเฉพาะของพื้นที่ตรงนั้น
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมฮะเออ
ในส่วนของภาคตะวันออกเองนะฮะโดยเฉพาะจันทบุรีเราอีกส่วนหนึ่งที่มี
ครับ
โรคมากๆก็จะเป็นในส่วนของมะเร็ง เพราะว่าตรงนี้ถ้านักศึกษาแพทย์ได้มาเรียนนิสิตแพทย์ที่ได้มาเรียนที่ปกเกล้าเราก็จะได้มีความ
ครับ ครับ
เรียกว่าความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการดูแลคนไข้ มะเร็งได้มากยิ่งขึ้นเพราะเราก็เป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งด้วยนะครับสำหรับโรงพยาบาลปกเกล้าของเราครับ
อืม เออนี่อยากให้ลองขยายความตรงนี้นะครับเพราะว่าศูนย์เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเนี่ยที่จริงเราไม่ได้ดูแลเฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะครับเพราะว่าถึงเราจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของจันทบุรีเนี่ยแต่ว่าครอบคลุมไปทั้งหลายๆจังหวัดในภาคตะวันออกใช่ไหม
ครับ ครับในส่วนของมะเร็งของโรงพยาบาลพระปกเกล้าเราก็ถือว่าเราเป็นExcellence Center
ครับ
ศูนย์ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมะเร็งเนื่องจากว่าเรามีแพทย์นะฮะเรามีแพทย์บุคลากรมีพยาบาลมีนักรังสีการแพทย์ครบถ้วนนะครับแล้วก็เราทำได้ทุกมิติของการรักษามะเร็ง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉายแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เคมีบำบัด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดเรามีครบทุกด้านนะครับเราเชื่อว่าเราจะสามารถดูแลในส่วนของ4จังหวัดในภาคตะวันออกได้นะฮะเช่นจังหวัดจันทบุรีนะฮะจังหวัดสระแก้วจังหวัดตราดรวมทั้งระยองบางส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความรับผิดชอบของเราซึ่งขณะนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีนโยบายในเรื่องของ Cancer Anywhere
ครับ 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 อืม
หมายถึงว่ามะเร็งรักษาทุกที่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็
ฮะ
นอกจาก4จังหวัดแล้วผมว่าเราก็รับจากทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับที่คิดว่าจะมารักษาที่เราเชื่อมั่นในเรานี่ก็มารักษาได้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ ครับ อย่างในพื้นที่จันทบุรีเนี่ยสถานการณ์เรื่องของมะเร็งเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงยังไงครับ
ก็ถือว่าอย่างที่ได้แจ้งให้ทราบนะครับว่าในส่วนของมะเร็งภาคตะวันออกเราเนี่ยมีมะเร็งค่อนข้างเยอะมาก
ครับ อืม
จันทบุรีเรานี่ก็ติดอันดับ top
ครับ
5 นะครับของโรคไม่ว่าจะเป็นโรคที่มาในเรื่องของผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยในเราเป็น 1 ใน 5 เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องมีการรักษาในเรื่องของโรคมะเร็งได้ครบทุก
ครับ
modality นะฮะ
อืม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 
ทุกส่วนครับผม
ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของทิศทางแล้วก็อนาคตของศูนย์แพทยศาสตร์เนี่ยครับจะมีแนวทางการดำเนินไปในอนาคตเข้าสู่ปีที่
ครับ
41 เนี่ยอย่างไรครับ
ครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกของโรงพยาบาลปกเกล้าเรานี่ก็ ดำเนินการมาได้ 40 ปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในปีนี้เราก็ถือว่าเราจะมีการปรับปรุงทุกอย่างให้เป็นไปตาม นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของการที่จะเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัย
ครับ ครับ
นะครับในการที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกของโรงพยาบาลปกเกล้าเองก็เช่นเดียวกันนะครับว่าเราปีนี้เราจะมีการเรียกว่าปรับปรุงอาคารสถานที่ใหม่
ครับ ฮะ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของโครงสร้างนะฮะเราก็จะมีในเรื่องของ Smart Classroom ห้องเรียนที่ทันสมัยนะฮะห้องสมุดที่ทันสมัยนะครับรวมทั้งมีในเรื่องของการที่จะเรียกว่า
ครับ
Simulation Center ด้วยนะไม่ถึงว่าการที่เราจะเรียนรู้เนี่ยเราอาจจะต้องเอาหุ่นมาเรียนรู้
ครับ อืม
ก่อนนะฮะก่อนที่จะไปทำกับคนไข้จริงๆ
ฮะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ได้รับงบประมาณในส่วนของการที่จะสร้าง Simulation Center เพื่อที่จะทำหัตถการในหุ่น
ครับ อืม
ก่อนที่จะทำหัตถการในคนรวมทั้งจะมีการจัดการเรียนการสอนการสอบในหุ่นด้วยปีนี้จะเป็นปีที่เราจะเริ่มดำเนินการครับผม
ครับ อืม เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีนี้เลยนะครับ
ครับ
อย่างเรื่องของห้องเรียนทันสมัยทั้งห้องสมุดทันสมัยนี่น่าสนใจมากเลยนะครับว่าในอนาคตอีกหน่อยเวลาเราจะสืบค้นหรือว่านักศึกษาแพทย์เวลาจะเรียนกันในชั้นคลินิกเนี่ยนะครับก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากมายเลย
ครับ ครับเราคาดว่าสิ่งต่างๆที่เราจะดำเนินการนี้จะเสร็จสิ้นประมาณปลายปีนี้นะครับเราถึงจะมีการจัดงาน
นะฮะ ครับ
เรียกว่าจัดงานที่จะเป็น
อืม
Open House นะครับในการเปิดตัวรวมทั้งที่จะมีการ
ครับ
คืนสู่เหย้าของนิสิต
ครับ ครับครับงานนี้จะจัดขึ้นวันไหนครับ
นะ 18 พฤศจิกายนปลายปีนี้ครับหลังจากที่เราได้มีการเรียกว่าปรับปรุงอาคารสถานที่เตรียมความพร้อมทุกอย่างให้เรียบร้อยเนี่ยปลายปีนี้หลังจากที่โควิดนะฮะดีขึ้นแล้วเนี่ยพวกเราก็จะมาเจอกัน
ครับ อืม ครับ อา เออ
นะครับก็จะมาเรียกว่ามาหาอาจารย์นะครับมาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากที่เราจบไปจากโรงพยาบาลปกเกล้าเนี่ยฮะ
ครับ อืมอืมอืม
ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนกันมีทั้งการประชุมวิชาการ
ครับ ครับ
มีทั้งการเสวนาต่างๆที่เกี่ยวกับอดีตปัจจุบันและก็อนาคตที่เราจะมาร่วมมือกันต่อไปครับ
ครับ ครับครับก็เป็นการคืนสู่เหย้านะฮะ
ครับ
โอ้โหนักศึกษา 40 ปีเนี่ยมีทั้งหมด 39 รุ่น 800 กว่าท่านเนี่ยน่าจะมาสักกี่ท่านครับ
ครับ ก็ขณะนี้เราก็ได้มีตัวแทนรุ่นนะครับที่เราประสานงานไปก็คาดว่าน่าจะมาเยอะมากครับในปีนี้เพราะว่าเป็นปีแรกที่เราจัดแบบครบรอบ
ครับ อืม
40 ปีนะฮะ
ครับ
คือปกติเราก็จะจัดทุกปีแต่ว่าเราอาจจะเป็นงานย่อยๆนะฮะแต่ปีนี้ธีมของเราก็คือว่าครบรอบ
ฮะ
40 ปีเราอยากจะให้ศิษย์เก่าทุกท่านที่จบไปแล้วก็ไปเป็นแพทย์ทั้งประเทศนี่นะครับ
ครับ
ได้กลับมาดูบ้านของเรานะครับโรงเรียนแพทย์ของเราที่ปัจจุบันก็มีการพัฒนาไปใน หลายๆด้านเป็นอย่างมากครับผมอยากให้ทุกท่านได้กลับมาร่วมกันครับ
ในปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดทำการเรียนการสอนอยู่ใช่ไหมครับสำหรับศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกเนี่ย
ใช่ครับ
ครับยังเปิดการสอนอยู่แล้วนักศึกษาปัจจุบันรุ่นปัจจุบันที่กำลังศึกษาตอนนี้ครับมีสักกี่คนครับตอนนี้
ประมาณ40ท่านครับปีละ 40คนนะฮะก็เรามีปี4ปี5ปี6ก็จะประมาณสัก120คนนะครับที่ร่วมกันเรียนฮะ
40 ท่าน อ๋อ ครับ อืม ครับเนี่ยร่วมกันเรียน ประมาณสัก100กว่าคนนี่อย่างอันนี้ก็วนมาให้ดูอีกรอบหนึ่งครับเป็นอดีตนักศึกษานะครับที่เรียนจบจากโครงการนี้ไป
ครับ
แล้วก็กลับไปรับใช้ชนบทนะครับอย่างคุณหมอเองเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของศูนย์การแพทย์พระปกเกล้าเหมือนกัน
ครับ
อยากให้เล่าความรู้สึกย้อนไปในตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์ของโครงการนี้ว่ามีความรู้สึกยังไงครับ
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของนักเรียนคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ในต่างจังหวัดที่ได้มีโอกาสเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมว่าการที่มีโครงการ
ครับ
MEDLAB หรือโครงการศึกษาแพทย์เพื่อชาวชนบทเนี่ย
ครับ
ทำให้พวกเราได้มีโอกาสนะครับโอกาสที่จะเข้าไปเรียนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้มาเรียนในโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับแล้วก็ได้กลับไปดูแล ในส่วนของต่างจังหวัดมากขึ้นในส่วนของตัวผมเองนี่ฮะก็จบจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าไปเมื่อปี
ครับ อืม
2535 นะฮะ
ครับ
ก็กลับไปผมก็ไปอยู่ที่บุรีรัมย์3 ปีนะฮะหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางทางด้านกระดูกอีก 4 ปีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะหลังจากนั้นผมก็กลับมาอยู่ที่ระยองมารับใช้ชาวเรียกว่าต่างจังหวัดนะฮะอีก16
อืม ฮะ ครับ
ปีก่อนที่จะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดครับผม
ก่อนที่จะมาอยู่ที่กลับมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า
ครับผม
อยู่ที่จันทบุรีนะครับทีนี้บทบาทของศูนย์การแพทย์ตอนนี้ครับที่คุณหมออยากจะให้เห็นหรือว่ามี เขาเรียกว่ามี จุดมุ่งหมายในอนาคตเนี่ยคืออะไรครับ
ก็ในส่วนของ ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกนี่ฮะก็ตาม
ครับ
เรียกว่าตามแนวคิดของการก่อตั้งก็คือว่าเราจะต้องผลิตแพทย์
ครับ
เพื่อให้ไปรับใช้ประชาชนใน
ครับ
ต่างจังหวัดเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็แนวคิดนี้ก็จะยังคงอยู่ต่อไปนะฮะ
อืม ครับ
สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมก็คือว่าทำอย่างไรนะครับเราจะมีการเรียนการสอนที่ทันสมัย
ครับ
ทำให้แพทย์ที่จบไปจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าของเราที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
ได้มีความรู้ความสามารถแล้วก็สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนได้อย่างจริงจังนะครับ
อืม
รวมทั้งเราก็ได้เรียกว่าพัฒนาในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาอาจารย์
ฮะ
เรามีทุนให้อาจารย์ในการศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
นะครับในส่วนของนักศึกษาในนิสิตแพทย์เองเนี่ยในส่วนของการเป็นอยู่ ในเรื่องของหอพักนักศึกษานี่เราก็พยายามสร้างให้ปีนี้เราก็ได้งบประมาณในการสร้างหอพัก
ครับ ฮะ
ขึ้นมาอีก1ยูนิต1ตึกนะฮะ72ยูนิต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เองก็เป็นส่วนที่เราได้ดำเนินการให้ เรียกว่าให้นิสิตแพทย์ได้มีความเป็นอยู่ในเรื่องของการเรียนการสอนที่ดีขึ้น
ครับ
ในส่วนของอาคารสถานที่แน่นอนครับว่าเราได้มีการปรับปรุงอย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับเรื่องของ
อืม
Smart Classroom คือเราไม่อยากให้มีความแตกต่างระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาลัยกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำคล้ายๆกัน
ครับ อืม
เมื่อท่านเปลี่ยนแปลงมา รักษาคนไข้ในชั้นคลินิกที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าท่านก็จะได้รับบรรยากาศคล้ายๆกับที่ท่านอยู่จุฬา
ฮะ
ตอนนี้เรากำลังพัฒนาให้เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับครับคล้ายๆกันที่ว่านี้ก็คือเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ต่างๆที่มันทันสมัย
ถูกต้องครับ
เหมือนจุฬาเลย
ใช่ครับ
คล้ายๆคล้ายๆแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้อุปกรณ์ที่ทันสมัยได้
ใช่ครับปี ครับ
นอกจากจะศึกษาแล้วเนี่ยได้รักษาคนไข้ด้วยสถานการณ์จริงๆเลยด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ล้ำสมัย
ถูกต้องครับ ครับผม
นะฮะ
ก็โชคดีนะครับว่าโรงพยาบาลพระปกเกล้าของเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ซึ่งเราไม่ได้ดูแลเฉพาะจังหวัดเราอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับเราดูแล4จังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
เรามีความทันสมัยมากแล้วก็อาจารย์แพทย์ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางที่ซับซ้อนทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถชำนาญเฉพาะเรื่องโดยตรง
อืม
นะเพราะฉะนั้นนิสิตแพทย์ที่จะมาเรียนที่นี่ท่านก็จะได้รับความรู้มากมายไม่ต่างจากโรงเรียนแพทย์เลย
ครับ อืม
แต่สิ่งที่ท่านจะได้รับเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการดูแลในภาคของชุมชน
ครับ
ในเรื่องของต่างจังหวัดโรคต่างๆที่ท่านจะได้ดูแลได้เรียกว่าได้ตรงที่ท่านจะจบไปมากขึ้นครับผม
ครับ ครับครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนที่เนี่ยครับต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ก็มันจะมีหลายๆจังหวัดขณะนี้ผมรู้สึกว่ามันจะขยายไปมากคือเริ่มต้นนี่เราก็ประมาณ12จังหวัดนะฮะที่จะมีสิทธิ์มาเรียนที่พระปกเกล้าของเรานะฮะแต่ว่าขณะนี้ก็จะมีการขยายไปมาก
ครับ ครับ ฮะ ครับ
เรามีทั้งโครงการของ CPIRD มีทั้งโครงการของ
ครับ
ODOT
อืม
นะครับที่จะมาเรียนที่พระปกเกล้าของเรานะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆมากมายซึ่งผมว่าขณะนี้ในเรื่องของการเรียนแพทย์มีช่องทาง
ครับ
มากมายมีหลายๆแทร็กมาก
อืม
ท่านสามารถเลือกช่องทางที่เหมาะสมกับตัวท่านเองนะครับ
เออๆๆนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับ คนที่อยากจะไป ดูแลพี่น้องโดยเฉพาะในชนบทนะครับคุณหมอมันก็ต้องอาศัยความเนี่ยอย่างที่ได้โปรยหัวไว้ตั้งแต่แรกต้องใช้ความ
ครับ
พร้อมใจความสมัครใจของตนเองเนี่ยที่จะต้องไปอยู่ในพื้นที่ชนบทเนาะไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่ที่อาจจะมีความเจริญอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องอยู่ที่นักเรียนนักศึกษาที่จะ เลือกเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างคุณหมอเองเนี่ยตอนนั้น เล่าย้อนไปนิดหนึ่งทำไมถึงสนใจ อยากจะเข้ามาโครงการเนี่ยครับ
ก็ตอนนั้นก็เข้าใจว่าเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะฮะผมก็เป็นคนบุรีรัมย์นะครับเราก็คิดว่าเราก็น่าจะ
ครับ ครับ
เรียนแพทย์ในส่วนของต่างจังหวัดเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่า
ครับ
การที่เราเข้าไปเรียนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะได้รับเรียกว่าเรียนในส่วนที่เป็นยากๆซับซ้อนโรคหายาก
ครับ อืม
เป็นต้นนะครับ เราตั้งใจจะมาอยู่ในชนบทคือสมัยก่อนนี่ผมต้องบอกว่าเราก็ดูการ์ตูนนะฮะ
อืม
เราก็ดูเรื่องของดร.เคอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เรานะฮะว่า คือดร.เคเขาเป็นแพทย์ศัลยแพทย์นะศัลยแพทย์แล้วเขาก็
ครับ
เขาก็ไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
รักษาคนที่ด้อยโอกาสนะฮะผมว่าอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจของตัวเราของตัวผมเองนะว่า
ครับ ครับ
เราก็ควรที่ต้องมาเป็นแพทย์ในต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็เราก็อยากจะเป็นแพทย์ผ่าตัด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกเรียนในส่วนของ orthopedics ก็คือหมอกระดูกที่ได้ทำการผ่าตัดแล้วก็ดูแลคนในต่างจังหวัด
ครับ ครับ
นะครับในชนบทอันนี้ก็เป็นความเรียกว่าเป็นความตั้งใจเรามีแรงบันดาลใจมาจากตรงในส่วนนั้นนะฮะแล้วก็
ครับ อืม ครับ ครับ
พี่น้องพ่อแม่เราส่วนใหญ่ก็เป็นคนต่างจังหวัดนะฮะอยู่ในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะกลับมาดูแลในส่วนของครอบครัวในส่วนของญาติพี่น้องในส่วนของประชาชนที่เราได้ใกล้ชิดมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับประมาณนี้นะฮะ
ครับ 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 ทีนี้เห็นบอกว่ามีงานที่บอกว่าจะจัดเขาเรียกว่า Open House หรือว่าจะคืนสู่เหย้าอะไรก็แล้วแต่ที่ในวันที่
ครับ
18 มิถุนายนอันนี้ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับว่าจะจัดอะไรบ้างครับยังไง
ก็ในส่วนของที่ 18 พฤศจิกายนนะครับเราก็จะจัดเหมือนงานประชุมวิชาการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิชาการที่ทันสมัย
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นในช่วงนั้นนะฮะหรือว่าแนวโน้มในอนาคตนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของผู้สูงอายุในเรื่องของ การดูแลต่างๆนะครับในเรื่องของกระดูกและข้อในเรื่องของมะเร็งที่เรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของหัวใจ
ครับ
นะครับที่ก็น่าสนใจในขณะนี้นะครับในเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะ
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกว่าปลูกถ่ายดวงตานะฮะปลูกถ่ายกระจกตานะฮะซึ่งเมื่อ2วันนี้ก็มีนะฮะในเรื่องของการปลูกถ่ายกระจกตาเป็นต้นนะฮะ
ครับ อา
เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ท่านรองนายกนะครับท่านอนุทิน
อืม อา
ชาญวีรกูลนะครับก็ได้บินนะฮะได้บินมารับหัวใจเรียกว่าโครงการหัวใจติดปีก
ครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของโรงพยาบาลเราเลยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องเลยครับอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นครั้งแรกในรอบ
อืม
82 ปีนะผมถามเจ้าหน้าที่ท่านอื่นนะผมว่าผมเพิ่งมาอยู่สักปี2ปีนะ
ครับ อา
เขาบอกว่าเรายังไม่เคยมีการบริจาคหัวใจ
ครับ
เลยเพราะเนื่องจากว่าการบริจาคหัวใจเนี่ยจะต้องรีบเอาไปปลูกถ่ายในร่างใหม่เนี่ยภายใน4ชั่วโมง
ไป อืมๆๆ ครับ
ของเรานี่ห่างจากกรุงเทพค่อนข้างมากคือการปลูกถ่ายจะต้องไปปลูกถ่ายในโรงพยาบาลจุฬาหรือโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมๆ อา
การปลูกถ่ายตรงนี้การที่จะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างลำบากมากก็โชคดีนะครับมีเรื่องของโครงการหัวใจติดปีกของท่าน
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งท่านบินมารับด้วยตัวท่านเอง
อา ครับครับ
ทำให้ระยะเวลาที่จะไปปลูกถ่ายเนี่ย มีความพอเพียงอยู่ภายใน4ชั่วโมงนะครับก็เป็นโอกาสดีของคนไข้ที่จะได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะแล้วก็มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นครับผม
ครับ ครับ ครับนอกจากเรื่องหัวใจที่เรามีความก้าวหน้าอย่างมากนะครับคุณหมอเรื่องอื่นๆเราก็พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดเลยเหมือนกันใช่ไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าของเราเนี่ยเราก็รักษาทุกโรคอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ
755 เตียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูสันเม็ดเด็กเรารักษาอยู่แล้ว
อืม
แต่ในส่วนที่เรามากกว่าที่อื่นก็คือเราเป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญเฉพาะโรคนะฮะซึ่งมีอยู่5สาขา
ครับ
ที่เราโดดเด่นมากก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งนะฮะซึ่งเราก็คิดว่าเราในภูมิภาคแถบนี้ในภาคตะวันออกเนี่ยเราก็ มีศักยภาพ
อืม
ในลำดับต้นๆนะฮะส่วนที่2เป็นเรื่องของหัวใจฮะ
ครับ
หัวใจนี่เราก็มีเรียกว่าห้องสวนหัวใจ3ห้องนะครับแล้วเราก็มีแพทย์ หลายท่านนะฮะที่สามารถที่จะสวนหัวใจได้เราสามารถเปิดการสวนหัวใจได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีปัญหาในเรื่องของหัวใจที่ต้องการสวนหัวใจเนี่ยท่านได้รับการบริการที่รวดเร็วมากครับในจันทบุรีของเรานะฮะเรามีห้องที่เพียงพอแล้วเปิดตลอด
อืม
24 ชั่วโมงเลย
อืม
แล้วมี 3 ห้องนะครับคิดว่าเพียงพอ
ครับ
ในส่วนของเครื่องมือทุกอย่างเนี่ยเราพร้อมเพรียงมากนะเครื่องใช้
อืม
MRI นี้เรามี 1 เครื่อง 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
CT สแกนเนี่ยฮะเรามีอยู่ 3 เครื่องนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องรอคิวเลยนะถ้าท่านมีความจำเป็นเนี่ยขอให้ท่านได้มั่นใจว่าเราสามารถวินิจฉัยแล้วก็ตรวจรักษาท่านได้ทันท่วงที
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นศักยภาพของโรงพยาบาลพระปกเกล้าของเราครับ
ดังนั้นสรุปรวมทั้งหมดเนี่ย ความก้าวหน้าของแต่ละด้านละด้านเนี่ยนักศึกษาแพทย์ที่จะได้มาเรียนรู้ที่ศูนย์นี้ก็จะได้มาศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการรักษาชีวิตคนจริงๆนะครับและในสถานการณ์ปัจจุบันการขาดแคลนแพทย์ก็ยังคงมีอยู่ในเรื่องของการไปเป็นแพทย์ในชนบทแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มีเกียรติและโดยเฉพาะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในสถานการณ์โดยเฉพาะการโรคระบาดแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นคือทั้งหมดของรายการคุยหลังข่าววันนี้นะครับต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ต้องลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
บริษัทไปรษณีย์ไทยร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราจัดทำดวงตราไปรษณียากรที่ระลึก 200 ปีชาตการพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอจริยางกูล ภายหลังจากที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอจริยางกูลเป็น